ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้นะครับผมมาเลขนักเตะของ J-League ฟรีกันดีกว่า ยาวๆ4คนเลยละกันนะครับผม และยาวๆ4คนเพื่ออะไรอีเวนต์นะครับผม อีเวนต์ J-League มานะอีเวนต์ J-League มาแล้วนะครับผม ตัว J-League ก็ไม่ได้เยอะนะ เลขมาลงทีมมาเล่นอีเวนต์ดีกว่าเอาจริงนะดีกว่าพวกที่แบบ4ดาวที่เป็นลีกยุโรปแล้วมันไม่ค่อยได้ลงอ่ะส่วนเลขพวกนี้มาเล่นดีกว่านะตอนนี้ที่เป็น feature ก็มีอยู่3คนเท่านั้นก็ไม่ได้เยอะ นะเลขเพิ่มมาอีก4คนนะครับผมไปดีกว่า4คนขอเน้นๆเล็งไว้แล้วนะครับผม4ดาว2 3ดาวอีก2นะสำหรับของ J-League นะเลขยาวๆ4คนไปเลยนะครับผม มา ชุดนี้นะชุดนี้คนแรกครับผมนะซากาอิก่อนเลยนะครับผม ซากาอิก่อนเลยของโกเบนะ อิเนสตาทำไมไม่มาวะ หรือว่าเคยมาเหมือนจะเคยมานะอิเนสตาแต่ก็ ช่วงนั้นไม่ได้เลขไงเพราะว่ามันไม่ได้มีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้อีเวนต์มาบ่อย ก็เลขเก็บไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผมโอเค คนแรกมาแล้วนะคนแรกมาแล้ว เรียบร้อย คนที่2เนี่ยโกเบเหมือนกันนะครับผม ยูรุกิ นะครับผมยูรุกิอยู่นี่นะฮะไป เอาให้เต็มที่ ยาวๆนะครับผมนะ4คนรวดยาวๆโอเค นะ วิเซลโกเบ นะครับผม Player of the Month นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน นะฮะคนต่อไปนะครับผมเลโอนาร์โดหากองหน้าสักหน่อยนะครับผม เลโอนาร์โดไปฮะ หากองหน้าสักหน่อย นะฮะ โอเค สวย นะครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ90บูได้93ก็ถือว่าเยอะนะ ก็ถือว่าเยอะนะผมว่านะโอเค ไป เรียบร้อยแล้วก็คนสุดท้ายนะครับผมนากามูระขอเป็นกองกลางแล้วกันนะขอเป็นกองกลางแล้วกัน มา3ดาวนะครับผมหมดพอดีนะ4คนยาวๆแล้วก็จับลงทีมซะให้มันเรียบร้อยนะฮะโอเค สวยนะครับผมเจีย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 มนะฮะโอเค ไป เอาลงทีมสินะเอาลงทีมสิ จะ work หรือเปล่า นะซึ่งเลขไอ้พวกนี้เนี่ยเลขไปเยอะเหมือนกันนะรับก่อนก็เลขลีกของเม็กซิโกหมดไปชุดหนึ่งนะหมดไปชุดหนึ่งโอเค มา auto ไปเลยไหม หรือว่ายังไง ออโต้เลยดีกว่า 99ว่ะ ตามตำแหน่งหรือเปล่าตามตำแหน่ง ตามตำแหน่งตามตำแหน่ง ไม่ตาม อันนี้ตาม อันนี้ตามแสดงว่าต้องเปลี่ยนแผน ให้เป็น ไม่ได้ว่ะคนนี้เล่นตำแหน่งไหนได้ปะ เล่นได้หมด อ่ะ ถ้าเป็นแผนนี้ น่าจะเจ๋วกว่า อันนี้ไหมดีกว่าไหม ก็โอเคนะ ก็โอเคนะ กลาง นะ ก็โอเคนะ แล้วก็ออโต้อีกที โอเค เกมรุกเดือดมีชนาทิพย์อยู่ตรงกลางเป็นการ์ดฟอยล์ เจ๋วอยู่นะ นะครับผม เจ๋วอยู่นะ นะฮะ โอเค กองกลางลูกขาดกองหลังที่เป็นเซนเตอร์นะไม่ได้แลกมาแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับผมแต่ก็โอเคอยู่นะฟีเจอร์ทั้งหมดเนี่ย6 คน ใช่ป่าวะตอนแรกมี3ไม่ใช่เหรอ ตอนแรกมี3ไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นหรือเปล่าวะ หรือว่าผมจำผิด ตอนแรกมีคนนี้ มีคนนี้ แล้วก็อีกคนนึง มันต้องมีคนนึงดิ ใช่ไหม ผมจำได้ว่าต้องมีคนนึง หรือว่ามันไม่มีตัวลงวะ ไม่มีที่ลงแน่เลย นะ ไม่มีที่ลงแน่เลย เอาไงดีวะเนี่ย ไม่มีที่ลงแน่เลย เจลีก ต้องมีคนนึงอะแบ็กซ้ายอะถ้าจำไม่ผิดนี่ไงฟีเจอร์นะครับผมเอาเข้ามา เอาเข้ามานะแบ็กซ้ายเหรอ เออว่ะไม่มีที่ลงว่ะ ไม่มีที่ลง เออว่ะ เออว่ะ ไม่มีที่ลงจริงๆอะแผนนี้ขาดหนึ่งคน นะต้องเปลี่ยนแผนนะต้องเอาฟีเจอร์ลงให้เยอะที่สุดอะนะ ถ้าเป็นแผนนี้ แผนนี้ได้ไหม เหมือนจะได้นะ เหมือนจะได้นะเหมือนจะนะ ชนาทิพย์เหรอ ออโต้ ลงครบไหม ก็ไม่ครบอีก สำรองก็ไม่มา นะ ถ้าคนนี้ ได้ยืนกลางได้ ยืนกลางกลางรุกนะ ต้องยืนกลางรุกนะครับผม หมอนี่ต้องยืนกลางรุก นะถ้าจะยืนนะ ยืนกลางรุก คนนี้ล่ะ คนนี้ก็กลางรุก จัดทีมยากแล้วทีนี้ นะจัดทีมยากแล้วนะครับผมนะ ขาดหนึ่งคน ไม่สามารถลงได้ กลางรุกเหรอ กลางรุกเหรอ มันต้องเป็นแผนไหนวะ ต้องเล่นแผนไหน ถึงจะมีกลางรุก ต้องเล่นแผนไหน 4-3 นี่ไม่ได้แน่ 4-3 ไม่ได้แน่ๆ 4-3 ไม่ได้แน่ๆ 4-3-2-1 เหรอ อย่างนี้เหรอ work เหรอ ไม่ work นะ ไม่ค่อย นะ ไม่ค่อยเจ๋ว เปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหม 4-2-1-3 4-2-3-1 อ่ะ อันนี้เหมือนจะได้ เหมือนจะลงตัวนะ เหมือนจะนะ เหมือนจะ ก็ยังไม่ลงอยู่ดีว่ะ มันต้องโยกว่ะ ชนาทิพย์ยืนกลางไม่ได้ด้วยนะ หายแล้วไง นะ ชนาทิพย์ยืนกลางไม่ได้ เพจนี้ยังลงมาไม่ครบ คือมี feature อยู่ 7 คนอะบวกชนาทิพย์ที่แบบเป็นการ์ดฟอร์เลเวลตันแล้วอะ ก็เป็น 8 ก็อยากให้มันลงได้แบบทุกคนอะนะ เพราะว่า feature มันดีกว่า standard อยู่แล้วไง นะ แผนนี้ไม่ได้ แผนนี้ไม่ได้ ไม่ได้ก็ต้องดูอันนี้ โอ้โห แผนอะไรวะเนี่ย แผนอะไรวะเนี่ย นะ เปลี่ยนตรงนี้เป็นกลางรุก กลางรุก สักที่หนึ่ง auto ครบไหม ก็ยังไม่ครบอยู่ดี ตรงนี้ก็กลางรุกอีกอ่ะ เอาให้หมด แล้วก็ auto มาไหม มาไหมทีนี้ ยังไม่มานะ แบ็กซ้ายแม่งเสือกเป็นคนนี้เฉยเลย นะ 93 อันนี้มายืนแบ็กขวา ถ้าอย่างนี้ล่ะ อย่างนี้ก็ได้นะ จริงๆอย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้โอเคกว่า อันนี้ขึ้นแล้ว นี่เต็มที่ เต็มที่กลางรับได้ อย่างเงี้ยได้อยู่ นะ คนนี้ลงมาแบ็กซ้าย แบ็กซ้าย ปึ๊บ เนี่ยอย่างเงี้ยได้อยู่ โอเคกว่า นะครับผม โอเคกว่า แต่แผนนี้ไม่เคยเล่นว่ะ ถ้าเล่นมันจะทรงมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เป็นแผนที่ไม่เคยเล่นนะ แต่ feature การ์ดฟอยล์ลงครบ นะ ครับลองดูนะ อันนี้คือแผน 4141 นะ 4141 4123 ก็ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ ก็ต้องเป็นแผนนี้แหละผมว่าแผนเดียวที่ทำให้ลงได้ทุกคนที่เป็น feature นะ เสียดายพลาดว่ะ คือแบ็คมันเยอะแล้วผมว่า ถ้าเลยกองกลางมาเพิ่มกองหลังเพิ่มเนี่ยน่าจะดี โอเค แบบนี้ก็ได้นะครับผมไม่เสียหายเล่นได้หมดนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเลขนักเตะ J-League 4 คนยาวๆนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.